กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับที่คอยเข้ามาชมและติดตามช่องสองแควบ้านนกแอ่นกินรังนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับฝนตกแฉะหมดเลยนะครับหลังนู้นก็นกน่าจะเต็มนะครับเจ็ดเดือนกว่าๆนะครับปาเข้าไปเกือบสองร้อยรังแล้วนะครับผมก็เลยมาสร้างหลังใหม่ให้เขาอีกหลังนึงนะครับคือสี่คูณห้าสิบนะครับหลังนี้นะครับ ชั้นเดียวนะครับอ่าก็พวกระบบควบคุมก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มีไว้เสียงเรียกนอกคุมนะครับปิดเปิดอัตโนมัติของเขาเอาแล้วก็ กล่อมกลางวันนะครับกล่อมกลางคืนแล้วก็ ควบคุมอุณหภูมิความชื้นอ่าดูตัวนี้เอาแค่นี้นะครับไม่ต้องทำให้มันยุ่งยากนะครับก็งบน้อยทุนน้อยเราค่อยๆทำนะครับอย่างหลังนี้เห็นไหมครับก็สี่คูณห้าสิบนะครับก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับถ้าฝนไม่ตกก็ผมก็จะทำอยู่ประมาณยี่สิบห้าวันนะครับแต่ฝนตกก็ปาไปเดือนกว่าเลยนะครับก็ เดี๋ยวผมค่อยๆถ่ายลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับฝนตกทางมันแฉะมากปกติผมก็จะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับในการเคลื่อนไหวของสองแควบ้านนก แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงเพราะว่างานไม่ค่อยได้ทำนะครับเพราะฝนมันตกเยอะเห็นไหมครับ รถ ขนอิฐขนอะไรเข้ามาแทบไม่ได้เลยต้องใช้โซ่นะครับเห็นไหมครับแฉะหมดนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกหลังหนึ่งนะครับว่ารังมีเยอะขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูวันนี้เพราะว่าเดือนกว่าๆแล้วผมยังไม่ได้เปิดบ้านนกเลยปกติผมจะเปิดทุกเดือนนะครับ หลังจากนกทำรังแล้วแต่ถ้านกยังไม่ทำรังเพิ่งสร้างใหม่ก็เข้าทุกอาทิตย์นะครับตรวจสอบความพร้อมนะครับว่ามีอะไรเสียหายไหมนะครับหลังนี้นะครับอ่าใกล้ความจริงแล้วนะครับ